เรื่องนี้ไปดูเรื่องของตุ๊กตุ๊กที่ไม่ใช่รถแต่เป็นตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์นินสังอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่บ้านมีตุ๊กแกที่เลี้ยงไว้
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง เฮ้ย ตุ๊กแก นี่เป็นตุ๊กแกเลี้ยง ไม่ธรรมดา อะ ไม่ธรรมดายังไง ฝึกให้ออกกำลังกาย นี่ห้อยไม้อยู่เลย ไม่หนีไปไหนด้วย แล้วพอถึงกำแพงนะก็เกาะปั๊บแปะอย่างนี้ เฮ้ย พี่ มันธรรมดาไปไหม ตุ๊กแกมันก็ห้อยอย่างนี้ พอแปะกำแพงมันก็เกาะกำแพง อ๋อ นี่ว่าธรรมดาใช่ไหม งั้นดูตุ๊กแกยกน้ำหนักไหมล่ะ ฮะ ตุ๊กแกยกน้ำหนัก มีที่ไหนล่ะ อ้าว จัดไปลูก ได้ สู้ไว้ ฮับ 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 เฮ้ย โอ้โห บ้าบอคอแตกแล้ว ตุ๊กแกบ้าอะไรเนี่ย ยกน้ำหนัก ทั้งตลกทั้งเหลือเชื่อ บ้าแล้ว เฮ้ย ฝึกได้ยังไงวะเนี่ย นี่ ไบเซ็ปต้องมา กล้ามอกต้องเม ฮึบฮึบฮึบโอ้โห สุดยอดจริงๆ ที่ฝึกตุ๊กแกได้ขนาดเนี้ย ไอ้ตุ๊กแกก็สุดยอดจริงๆนะ เรียนรู้ได้ขนาดนี้ ไม่มีอะไรเหมาะเท่ากับคำว่า สุดยอดแล้วเนี่ย สุดยอด
สุดยอดไปเลยครับพี่
ฮึบฮึบฮึบ
สุดที่จะติจะติงสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆไม่คุยไม่ขิงสุดยอดจริงๆพี่เออ
ฮึบ ฮึบอ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำ คนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
น้องก็จะเชื่องมาก น้องตุ๊กแกมาออกกำลังกายค่ะ ไต่เชือกบ้าง โหนกิ่งไม้บ้าง แล้วก็ให้น้องยกน้ำหนักค่ะ ซึ่งเขาก็ทำได้ตามที่เห็นค่ะ เก่งมากและแปลกมากเลยค่ะ
ออกกำลังขนาดนี้จะเอาซิกแพคไปอวดสาวแง่แง่เลย
ขอขอบคุณ คุณธิดารัตน์นินสังจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่องตุ๊กแกออกกำลังกาย